안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของบอสสาว CEO คนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวค่ายไปลิซ่าบอสลิซ่าละลาวหรือว่า LLOUD นั่นเองนะครับในเรื่องของชื่อค่ายตอนนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะต้องออกเสียงยังไงระหว่าง LLOUD หรือว่าละลาวต้องรอลิซ่าออกมายืนยันอีกทีว่าค่ายหนูนี้ชื่อว่าอะไรนะครับในตอนนี้เนี่ยช่องเราก็ขอเรียกว่า LLOUD ก่อนละกันนะครับตามแบบฝรั่งเขาอ่านออกเสียงกันในข่าวต่างๆนะครับหรือว่าใครจะเรียกว่าละลาวก็ได้ยังไงก็เป็นค่ายของลิซ่าอยู่ดี ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวมาใน WeAreLloud นะครับมาพร้อมๆกันกับ IG ของ CEO LISA กันเลย เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยลิซ่าเพิ่งจะลงสตอรี่ไปนะครับว่ามีรูปภาพของละลาวนั้นอยู่บนจอ LED ยักษ์ใหญ่นะครับขึ้นจอบิลบอร์ดที่ Times Square นั่นเองบอสลิซ่าเนี่ยสุดแสนจะภูมิใจในผลงานใหม่ล่าสุดนี้กับการเปิดค่ายเป็นของตัวเอง โปรโมทหนักแบบว่าประเทศไทยก็โปรโมทประเทศสิงคโปร์ก็มี แล้วก็มีที่อื่นๆอีกมากมายตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นจอที่นิวยอร์กซิตี้นะครับ Times Square ก่อนหน้านี้ LA ก็ลิซ่าไปเช็คอินมาแล้ว ครั้งนี้ก็เช็คอินที่ Times Square ด้วยขึ้นจอไปเลยหนึ่งนะครับใครๆก็เห็นไม่ว่าจะผ่านไปแยกไหนมุมไหนก็ตาม แฟนๆบอกว่าจากลิซ่าเด็กน้อยในวันนั้นนะครับเมื่อประมาณ 7 ปีที่ผ่านมาลิซ่าเนี่ยเคยไปถ่ายรูปไปทำ photobook ยืนดูจอที่ Times Square นะครับแต่ว่าในวันนี้ลิซ่าเนี่ยสามารถขึ้นไปอยู่บนจอที่ Times Square ได้ด้วยความสามารถของลิซ่าเองไม่ต้องพึ่งใคร เพราะความปังของลิซ่าแล้วก็ผลงานต่างๆที่สะสมมาเป็นบารมีนะครับทำให้ในตอนนี้ค่าย LLOUD หรือว่าลาลาวของลิซ่านั้นสามารถที่จะขึ้นจอ LED ยักษ์ใหญ่ที่ Times Square ได้ด้วยความเลิศของค่ายตัวเอง นี่แหละคือความภูมิใจของลิซ่าที่ลงไว้ให้แฟนๆได้เห็นกันนะครับออกแนวขิงออกแนวอวด แต่มันเป็นความอวดที่แบบว่าสุดจะภูมิใจและบลิงดินนี่ทุกคนก็ภูมิใจในตัวบอสลิซ่าของเราคนนี้มากๆด้วย เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยบอสลิซ่าเขาจะเคลื่อนไหวไปเช็คอินกับ ad ของ LLOUD ที่ไหนกันอีก ในตอนนี้ Official IG ของค่าย WeAreLloud นะครับก็มียอด Follow IG นั้นทะลุ 1.1 ล้านเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่ามาเร็วและมาแรงสุดๆ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่ในตอนนี้ที่ทั่วโลกให้ความสนใจและก็จับตามองสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากอวยยศบอสลิซ่าตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ 안녕.